เจ้า นี่แก๋งเห็ดห้าเจ้า เห็ดห้าสมศรีไปเก็บมาตั้งแต่เดือนอะหยังนี่ เดือนกันยาสิงหาแล้วเจ้า เห็ดห้าหรือว่าเห็ดผึ้ง บางตี้เปิ้นก็ฮ้องเห็ดผึ้งหวานนี่เนาะ เห็ดอะหยัง เห็ดต้อง เออ บางตี้เปิ้นก็ฮ้องเห็ดต้อง สมศรีก็แล้วแต่ บางพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ สมศรีก็ตำน้ำพริกใส่นะคะ เพราะว่าเห็ดมันต้มสุกมาแล้วนะ ตำน้ำพริกก็ใส่กระเทียม ใส่ข่า ใส่หอม ใส่พริกแห้งเจ้า มันมีใบมะเม่าใส่เนาะ สมศรีก็เลยใส่มะขามเปียกนะคะ ใส่ชูรส รสดี อันนี้ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> สมศรีจะใส่ชูรสแล้วก็ใส่รสดีนิดนึงเจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ง่ายๆ สไตล์สมศรี วันนี้เฮาจะแก๋งไปจ๊าๆ นะคะ <laughs> เห็ดผึ้งนี่ไปเก็บมาเองนะเจ้า เราไม่ได้ซื้อนะ เฮาไปเก็บมาแล้วก็ลวกไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เจ้า แช่แข็งไว้ ถ้าใส่ใบมะเม่าก็เหมาะนะเนาะ บ้านใผใส่ใบมะเม่าพ่อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า จิ้มผ่อ เสร็จละ ปิดแก๊ส ใส่ถ้วยใส่จาน เดี๋ยวคนจะถามว่าอย่างสมศรีชอบใส่จาน ใส่จาน FC จะได้เห็นไง ถ้าใส่ถ้วย FC ไม่เห็นนะคะ เวลากิน เสร็จละ ไปกินข้าวด้วยกันเจ้า กินข้าวเจ้า แกงเห็ดห้า หรือว่าเห็ดตับเต่า เห็ดผึ้ง แต่ละตี้ก็เรียกเหมือนกันเนาะ บ้านสมศรีฮ้องเห็ดห้า หรือว่าเห็ดผึ้ง เจียงใหม่เจียงฮายเปิ้นฮ้องอะหยัง เห็ดผึ้งหรือเปล่า เห็ด <laughs> ห้า เห็ดผึ้ง โอ้ ข้าวฮ้อน ฮัลโหลหมู วัดนาลูก เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อน โอเคไหม กินข้าวด้วยกันฮ้อนๆ อากาศหนาว มีใบมะเม่าเนาะ ใส่ใบมะเม่า สมศรีใส่มะขามเอาเจ้า เราใส่มะขามเอา อันนี้เก็บไว้ตั้งแต่เดือนตุลา กันยา เนี่ย ตุลา กันยา <laughs> สมศรีใส่ข่านะคะ บ้านสมศรีเปิ้นใส่ข่า บางคนบอกจะแกงใส่หน่อเนาะ สมศรีลืมไปว่าสมศรีมีหน่อ เออ <laughs> จำได้ครับปะ กินคนเดียวเนาะ กินเสี้ยงหรอก ลวกแล้วแช่แข็งไว้เจ้า อร่อยนะ กินน้อยๆ ไปเก็บมา ข้าวเหนียว ข้าวฮ้อน มา ลำ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน แต่คนจะถามว่ามีถ้วยใส่ก็มีเจ้า ถ้าใส่ถ้วย เอฟซีก็ไม่เห็นไง <laughs> เลยต้องใส่จานนะคะ เอฟซีจะได้เห็น เหมาะ ครกมันดังจึ๊ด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  อร่อย อื้อหือ ลำเจ้า เฮ้ย มันยังหนุ่มอยู่อะ ดอกก่ำลังงาม กิ๋นน้อยๆ เหมาะ ครับผม ใช่ลูก มะ อร่อย ใช่ไหมหมู อร่อยใช่ไหมลูก แม่ก็อร่อย หมูหิวข้าวเหรอลูก หิวข้าวทุกทีเลยหมูอะ